สวัสดีครับ สวัสดี FC ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถที่เหลืออยู่ในร้านนะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ กี่แรงนะครับผม ราคาเท่าไหร่นะครับ คันแรกเลยนะครับ ลูกค้า รถสวยๆนะครับ สีเดิมจากโรงงานเป็น B2740S นะครับผมราคาคันนี้จะอยู่ที่ 310,000 นะครับ 310,000 ส่งฟรี 400 โลนะครับ คันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าพานหลังนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 65 นะครับ รถจดทะเบียนปี 65 นะครับ ยางดี 4 เส้น สีสวยจากโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับผม คันนี้ใช้งานเพียง 143 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าคนไหนหาไม่ผิดหวังเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงานไม่ค่อยทำงานนะครับทำงานน้อยแค่หลักร้อยเองนะครับ ลูกค้ารถจดทะเบียนปี 65 นะครับ ท่านใดหาก็สนใจติดต่อได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0990694600 นะครับผมยางดีสี่เส้นเลยนะครับ ดันหน้าสวยพานหลังสวยนะครับ คันต่อมานะครับผมเป็น L3218SP นะครับ คือรุ่น Special นั่นแหละครับ ลูกค้าคันนี้จดทะเบียนปี 66 นะครับ ให้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ผมดันหน้าพานหลังโรตารี่นะครับ ให้อุปกรณ์ครบเลยนะครับผม รถคันนี้ใช้งานน้อยนะครับ ใช้งานมาเพียง 104 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 400,000 นะครับ ส่งฟรี 400 กิโลนะครับ ลูกค้าสนใจมาดูรถได้นะครับ รถสวยๆทางร้านคัดเกรด A มาให้เลยนะครับ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้า สีสันสวยไม่ถลอกนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางเป็นยางโอตานินะครับ ยางเดิมติดมาจากรถนะครับ จากโรงงานเลยนะครับผม สีสันเดิมเดิมเดิมเลยครับ สภาพโดยรวมนะครับสวยนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจหาก็คันนี้ทางร้านเปิดราคาให้อยู่ที่ 400,000 นะครับ ส่งฟรี 400 กิโล สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร 099069 นะครับ ส่งฟรี 400 กิโล คันนี้ปีจดทะเบียนปี 66 นะครับผมรถใหม่เลยนะครับ ใช้งานหลักร้อยนะครับ คันต่อมานะครับ ลูกค้าเป็น L4018SP นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 67 กันเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานมาเพียง 41 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ลูกค้ารถสวยๆเลยเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ จดทะเบียนปี 67 นะครับผมการทำงานเพียง 41 ชั่วโมงนะครับ คันนี้ให้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับ ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่เลยนะครับ ครบชุดเลย เอาไปทำงานได้เลยนะครับ ลูกค้า รถสวยๆทางร้านเรา โหเฮงแทรกเตอร์นะครับ คัดเกรดรถมาให้ลูกค้าเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ปีใหม่ปีสูง ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ รถสวยๆเลย นะครับผม คันนี้ เป็นรถ ฉลองครบรอบ 45 ปีของคูโบต้าด้วยนะครับผม ไม่ถลอกนะครับ สวยๆเลยนะครับผม เป็น L4018SP ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ของคูโบต้าที่ผลิตมาแล้วนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 530,000 บาทนะครับ ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับ ครบมือเลยนะครับ มาดูใบดันเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ยังไม่มีการลบมุมเลยนะครับ คันต่อมานะครับผมเป็น L4018SP เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็จดทะเบียนปี 66 นะครับ คันนี้ก็ใช้งานมาหลักร้อยมันเลยกันนะครับ คันนี้ก็ให้อุปกรณ์มา 3 ชิ้นครับผมดันหน้าผ่านหลังโรตารี่เหมือนกันนะครับ คันนี้ใช้งานมาเพียง 195 ชั่วโมงนะครับ ใช้งานน้อยมากเลยนะครับ ลูกค้าถือว่า ลูกค้าออกไปไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เจ้าของเก่าใช้งานมาน้อยนะครับรถสวยเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีนะครับ มาดูใบดันนะครับ สีใบดันไม่ถลอกนะครับ รถสวยๆคัดเกรดเลยนะครับ เกรด A เลยนะครับ เทียบกับป้ายแดงได้เลยนะครับผม คันนี้เขาให้ยางมาเป็นยางเดนล็อกนะครับ ยางดีสี่เส้นเครื่องเกียร์ดีนะครับ สีเดิมจากโรงงานไม่เคยทำสีนะครับ ถ้าลูกค้าหาอยู่ มาดูมาชมรถได้นะครับ รถสวยๆมาไม่ผิดหวังเลยนะครับ ลูกค้า คันนี้ให้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 520,000 ครับ ปี 66 นะครับผม รถสวยๆเลยอุปกรณ์สวยๆนะครับผม คันต่อมานะครับก็เป็น L4018SP เหมือนกันนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 65 นะครับ ให้อุปกรณ์เพียง 3 ชิ้นเลยนะครับ ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่รถสวยครับ คันนี้เขาให้ยางมาเป็นยางโอตานินะครับ ยางดี4เส้นนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมไฮดรอลิกดีนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึม สีดันหน้านะครับถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่ยังไม่ลบมุมนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ ลูกค้าคนไหนหาใช้งานอยู่มาดูได้นะครับ มาไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ รถสวยอยู่ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผม แวะมาดูนะครับ คันนี้เปิดราคากันอยู่ที่ 495,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นจัดโปรไปเลยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0990694600 นะครับ เป็นยางโอตานี่นะครับ ยางเดิมติดรถมานะครับ คันต่อมาก็คือ L5018SP พี่ใหญ่ของเรานะครับ ของทางร้านนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะครับ L5018SP Special นะครับ คันนี้ก็ให้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ราคาอยู่ที่ 650,000นะครับ ส่งฟรี 400 กิโล มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสวยนะครับ ยังไม่ลบมุมนะครับ ใช้งานน้อยมากครับ ใช้งานมาเพียง 400 ชั่วโมงนะครับ รับประกันชั่วโมงแท้นะครับ ไมล์แท้ รถที่ทางร้านโหเฮงคัดเกรดมานี่คือมีแต่ไมล์แท้สวยๆทั้งนั้นนะครับ การันตีได้นะครับ ชื่อนี้ไม่ผิดหวังนะครับ โหเฮงแทรกเตอร์ คันนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคา 650,000 บาทครับ อุปกรณ์ครบมือเลยครับ ส่งฟรี 400 กิโลนะครับผม ก็รถไถก็มีอยู่ พอให้เลือกให้ชมได้อยู่นะครับ มีแต่สวยๆ แวะมาเลือกมาชมได้นะครับ คันต่อมาก็คือเป็นรถเกี่ยว DC 105X นะครับ คันนี้เช็คให้พร้อมเกี่ยวเลยนะครับ พร้อมโรงงานเลยเติมน้ำมันเกี่ยวได้เลยนะครับ คันนี้ทางร้านเปลี่ยนแท็กให้ 2 เส้นนะครับ ช่วงล่างเช็คใหม่ให้หมดเลยนะครับ ลุลเลอร์สั่งศูนย์มาเลยนะครับ เบิกศูนย์มาเลย มาใส่ให้เลยนะครับผม คันนี้สีเดิมจากโรงงานนะครับ ยังไม่ค่อยถลอกนะครับ ออกเกอร์สวยใบมีดสวยนะครับ หัวจรวดสวย คันนี้เราแถมคอสปริงให้ด้วยนะครับผม คอสปริงสวยๆเลยนะครับ จากทางร้าน มาดูช่วงล่างกันเลยนะครับ สวยครับ สีสันสวยรถยังไม่ได้ล้างนะครับ ผมเช็คให้เรียบร้อย ฝาข้างครบนะครับ หลังคาไม่มีขาดนะครับ คันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ แค่880 ชั่วโมงนะครับ สวยๆเลยนะครับ DC 105X นะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 795,000 บาทนะครับ ส่งฟรี 400 กิโล คันต่อมานะครับเดี๋ยวบอกปีก่อนนะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี 63 นะครับ ปี 63 แต่รถสวยมากนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ 795,000 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ รถเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้า คันต่อมาก็เป็น 5X นะครับ รถเกี่ยวคูโบต้านะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 63 นะครับ คันนี้เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงล่างเปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่ เปลี่ยนแท็กให้ใหม่เส้นหนึ่งนะครับ คันนี้ ยังไม่ได้ล้างนะครับผม คันนี้หลังคาไม่ขาดฉีกขาดนะครับ คันนี้ออกเกอร์สวยนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 695,000 ต่อรองได้นะครับผม รถสวยๆเลยนะครับ เติมน้ำมันเกี่ยวเลยนะครับผม มาดูนะครับ มี 70 ก็มีนะครับผม ลูกค้ามาเลือกมาชมกันก่อนได้นะครับ รถสวยๆจากทางร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนหาอยู่ก็สนใจติดต่อได้อยู่ที่ 0990694600 นะครับ เบอร์โทรเฮียคิดเองเลยนะครับผม อยากได้ราคาไหนมาสนใจมาต่อราคากันได้นะครับ คันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าว DC 70 พลัสนะครับ ปี 64 ทางร้านได้เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลย การันตีได้นะครับ ชื่อนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ออกร้านออกรถกับร้านโหเฮงแทรกเตอร์นี่ มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นนะครับ ครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร 0990694600 นะครับ ครับ สวัสดีครับผม